สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนรับยิงแอดโฆษณาเจาะกลุ่มเป้าหมายทำการตลาดออนไลน์ค่าบริการวันละสิบห้าบาทนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แล้วนะคะ วันนี้นะคะแอดจะมาสอนเจาะกลุ่มเป้าหมายในหัวข้อสถานบันเทิงค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปที่หน้าเจาะกลุ่มเป้าหมายนะคะ เราจะดูว่ามันจะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะสำหรับสถานบันเทิงนะคะ เราสามารถที่จะเจาะกลุ่มเป้าหมายในตำแหน่งที่ตั้งได้เลยนะคะ อย่างเช่น อาจจะแบบว่าอาจจะเป็นสถานบันเทิงอ่าณตรงจุดนี้อย่างเช่นเป็นที่กรุงเทพอ่ะ เราก็สามารถที่จะเจาะจงลงพื้นที่กรุงเทพสักสี่สิบอ่าสี่สิบกิโลอะไรประมาณนี้ได้เลยนะคะ ก็คือเราเจาะกลุ่มให้สำหรับคนในพื้นที่นั้นน่ะมาที่นี้ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการขายสินค้าแบบขายส่งอะไรประมาณนั้น ก็เลย ต้องเจาะพื้นที่นะคะสำหรับในเรื่องของอายุนะคะ หัวข้อของเราก็คือสถานบันเทิง แอดขอเลือกอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปนะคะ เพราะว่า เป็นวัยที่บรรลุนิติภาวะแล้วสำหรับอายุถึง แอดขอเลือกสัก ห้าสิบ นะคะ สำหรับสถานบันเทิงนะคะ ก็จะเป็นพวกผับบาร์ถูกไหมคะ อ่าลองพิมพ์ไปก่อนผับนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองกดแนะนำดูว่ามันจะมีคำอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ก็จะมีบาร์ไนท์คลับนะคะอ่าสำหรับแบบว่าที่ไม่ที่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แบบว่าเป็นคำใกล้เคียงที่จะเจาะกลุ่มแบบใกล้เคียงนั่นก็เป็นพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพราะว่าเวลาไป ไปผับไปบาร์หรือไนท์คลับอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็ต้องดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีพวกเบียร์ด้วยความบันเทิง งานเลี้ยงก็ได้ คาราโอเกะก็ได้ โรงเบียร์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาทีละคำนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาคำว่าผับนะคะ ไปใส่ที่หน้าเจาะกลุ่มเป้าหมายก่อนนะคะ ต่อไปเอาเป็นบาร์ค่ะ เอาเป็นไนท์คลับค่ะ ต่อไป อ่าเป็นงานเลี้ยงก็ได้ ต่อไปอาจจะแบบว่าเป็นที่ใกล้เคียงนะคะ ก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เบียร์นะคะ ความบันเทิงค่ะ เพราะว่าเราไปเที่ยวสถานบันเทิง เราก็ต้องการความบันเทิง ความสุขนะคะ ความปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ อ่า ไวน์ก็ได้ค่ะ ก็วันนี้เราก็จะยกตัวอย่างประมาณนี้นะคะ ในหัวข้อสถานบันเทิงนะคะ ตัวอย่างกลุ่มเป้าหมาย ก็จะเป็นพวกผับบาร์ไนท์คลับ อ่า สามกลุ่มนี้นะคะ เราสามารถที่จะเจาะกลุ่มเป้าหมายแบบว่าลงพื้นที่ได้เลยนะคะสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่นั้น เพราะว่ามันเป็นเหมือนร้าน เราน่าจะเจาะให้คนในพื้นที่นั้นมาเที่ยวนะคะ ก็คำต่อไปก็คืองานเลี้ยง ก็แบบว่างานเลี้ยงสังสรรค์อะไรประมาณนี้ได้ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็เป็นการเจาะกลุ่มเป้าหมายที่แบบว่าสถานบันเทิงเราก็ต้องมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถูกไหมคะแล้วก็มีเบียร์ไปเที่ยวสถานบันเทิงก็ต้องการความบันเทิงไวน์ก็ได้นะคะเพราะว่าไวน์ก็เป็นเครื่องดื่มพวกแอลกอฮอล์อยู่แล้วสำหรับวันนี้นะคะในหัวข้อสถานบันเทิงคำที่เจาะกลุ่มเป้าหมายนี้นะคะทุกคนก็สามารถเอาไปเจาะกลุ่มตามเป้าหมายได้เลยนะคะ ก็แอดก็สอนทุกคนมากเพียงพอแล้วนะคะวันนี้นะคะแอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ